วันนี้ยกจะมาบอกเคล็ดลับดีๆเรื่องสุขภาพที่ได้รับนะคะตั้งแต่ยกได้มาเข้าอยู่ในแม่หมดออนไลน์ค่ะยกได้สิ่งดีๆที่ดีที่สุดนะคะได้สุขภาพดีกลับคืนมาค่ะทั้งครอบครัวเลยค่ะได้สุขภาพดีกันทุกคนที่ได้ดื่มโกโกโ้แม่หมดและกาแฟแม่มดนะคะคนแรกเลยคือลูกสาวค่ะ ได้ดื่มโกโก้และมีผลลัพธ์คือเรียนเก่งขึ้นคุณครูทักว่าทำไมไปเรียนไปกินอะไรมาทำไมถึงเรียนดีขึ้นลูกสาวกินโกโก้แม่หมดค่ะเรียนดีขึ้นและก็มีภูมิต้านทานค่ะอากาศหนาวรอบที่แล้วที่หนาวมาเนี่ยลูกไม่เป็นภูมิแพ้แต่ก่อนปีก่อนก่อนมาลูกจะเป็นภูมิแพ้ค่ะอากาศเปลี่ยนคือว่าเป็นหวัดเลยค่ะ ดื่มโกโก้แม่โมดไปลูกแข็งแรงขึ้นค่ะทุกวันนี้ลูกก็ดื่มทุกวันเลยค่ะทุกเช้าค่ะแล้วก็ก่อนนอนค่ะอยากให้ทุกคนที่รักลูกได้มาดื่มโกโก้แม่โมดอยากให้ลูกสุขภาพดีอยากให้มาดื่มโกโก้แม่โมดค่ะจะได้สุขภาพดีมีภูมิต้านทานค่ะคนที่สองเลยก็คือตัวยกเองค่ะ ยกเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะได้ดื่มโกโก้ผสมกาแฟแล้วมีสุขภาพดีขึ้นหัวใจที่เต้นผิดจังหวะก็ปกติค่ะตอนนี้ปกติอาการชาตามท้อยท้ายทอย,ทอยเวลายกนอนยกจะชาตื่นมาจะชาท้ายทอย,ทอยค่ะจะสะดุ้งตื่นกลางดึกหัวใจเต้นผิดจังหวะแต่ก่อนนะคะ ถ้าดุ้งตื่นมาหัวตัวเองก็จะชาจะมาขยี้ขยี้ให้หายชาค่ะพอหายชาแล้วเราก็นอนไม่หลับแล้วเรากลัวแบบหลับไปจะไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หมอก็บอกว่าเป็นโรคนี้ห้ามเครียดห้ามกังวลมันจะหลั่งฮอร์โมนออกมาให้เราเป็นหนักกว่าเดิมค่ะ,คะตัวหยกเองได้มาดื่มโกโก้โกแม่โมดผสมกาแฟแม่โมดอย่างละครึ่งซองเช้าและก่อนนอนค่ะ ตอนเช้าหยกดื่มก่อนอาหารสิบห้านาทีค่ะและช่วงก่อนนอนก็กินอาหารเสร็จแล้วใกล้จะเข้านอนนะคะค่อยมาดื่มอีกทีค่ะก็ตื่นมาตอนนี้อาการชาไม่มีหัวใจเต้นผิดจังหวะไม่มีแล้วสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นค่ะดีใจเป็นที่สุดเลยไม่ต้องไปพึ่งยาอะไรแล้วไม่ต้องมาคิดมากไม่ต้องกังวลถ้าใครมีสุขภาพที่ไม่ดีเหมือนยก อยากให้มาลองค่ะเพราะว่าสุขภาพดีเนาะใครก็อยากได้นะคะคนที่สามก็คุณแม่ค่ะคุณแม่เป็นเบาหวานความดันแกอยู่มากแล้วแกตกบันไดบ้านค่ะตั้งยี่สิบปีก่อนค่ะแกก็ไม่ได้ออกกำลังกายก็เลยมีโรคประจําตัวเป็นเบาหวานทานยาเบาหวานมาหลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีไตระยะที่สองค่ะเป็นโรคไตด้วยคุณแม่ก็ดื่มโกโก้ผสมกาแฟเหมือนกันค่ะคุณแม่ตอนนี้ยกกลับไปบ้านครั้งนี้คุณแม่แข็งแรงมากเลยค่ะไปเห็นแล้วชื่นใจเลยค่ะแต่ก่อนนี้แม่จะเป็นแบบนั่งนานน่ะแกจะขึ้นไททถอยและตาลายแล้วก็ จะเป็นเหมือนจะเป็นลมอะค่ะแกนอกเบาหวานบ่อยค่ะเบาหวานชอบขึ้นสามร้อยหรือสามร้อยฝาเลยค่ะคุณแม่ค่ะตอนนี้คุณหมอมาที่บ้านนะคะมาเยี่ยมคนป่วยผู้สูงวัยองเงี้ยค่ะแกมาวัดความดันแม่ความดันเหลือร้อยยี่สิบดีใจกันเลยค่ะ เพราะ่แกสุขภาพดีขึ้นแกนั่งได้นานแต่ก่อนแกนั่งแป๊บเดียวแกก็จะเป็นลมหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ยค่ะแล้วนอกเบาหวานบ่อยมากอยากจะให้คนที่เป็นเบาหวานได้มาลองดื่มดูแล้วจะรู้ว่าสุขภาพดีจริงค่ะเบาหวานแม่ตรวจวันที่สองครับพรุ่งนี้นะคะถึงจะรู้ผลแต่ความดันหมอมาวัดที่บ้านแล้วค่ะความดันเหลือร้อยี่สิบครั ปกติเท่ากับคนทั่วไปอะคะ่ะอยากให้ทุกคนที่มีสุขภาพไม่ดีเป็นเบาหวานเหมือนแม่ยกลองดื่มดูคะ่ะ